สวัสดีครับคุณผู้ชมใครๆก็เข้าครัวแล้วผมโป้งวันนี้กลับมาพบคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เมนูของเรา บรรพบุรุษง่ายเลยนะครับโคตระง่ายกันเลยทีเดียวนะครับเป็นเมนู ที่ทุกคนเนี่ยปกติถ้าไปซูเปอร์ต้องไปซื้อเขากินใช่ไหมครูตงผมกำลังพูดถึงครูตงวันนี้เราจะมาทำ Easy Homemade Crouton กันทำได้ที่บ้านเลยคุณผู้ชม สูตรส่วนผสมตามนี้เลยครับ โอเคครับอย่าตกใจคุณผู้ชมส่วนผสมแค่นี้เลยครับขนมปังนะครับขนมปังที่คุณผู้ชมจะเลือกได้ตามใจชอบเลยแต่ว่าถ้าอยากให้ได้ครูตงคุณภาพดีหน่อยผมแนะนำให้เป็นสไลด์ค่อนข้างหนานะครับแล้วก็จะเป็นพวกสไตล์โฮมเมดหรือว่าเป็น whole grain ไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับไม่ผิดกติกา เดี๋ยวเราจะมาตัดขอบกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เนยครับเนยผมแนะให้เป็นเนยจืดนะเพราะว่ารสชาติมันจะได้หอมๆไม่แบบออกปลาแรมซะทีเดียวถ้าอยากได้เค็มเราค่อยมาโรยเกลือทีหลังแต่ว่าถ้ามันเป็นเนยเค็มมาเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะคุมรสยากนิดนึงนะครับเนยถ้าอยากให้ครูตรงเราคุณภาพดีก็เน้นที่เนยนะฮะมันจะมีเนยจากเดนมาร์กยี่ห้อหนึ่งที่แบบค่อนข้างราคาจะสูงนิดนึงแต่ว่ารสชาติเขาพิเศษจริงๆนะถ้าคุณผู้ชมอยากลองดูก็แนะนำนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้หมายความว่าแพงแล้วมันจะต้องดีนะแต่ว่าเราก็เป็นประสบการณ์ไป นะครับเนยจืดโอเคขนมปังเนยจืดพร้อมแล้วเริ่มเลยคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มตัดขอบขนมปังกันก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะครับ เน้นมีดให้คมนิดนึงนะครับ พยายามใช้วิธีสไลด์เพราะว่าบางทีถ้าเรากดเลยทีเดียวเนี่ยขนมปังมันจะยุบนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเสียทรง เวลาเอาไปทำครูตรงแล้วจะไม่สวยเห็นไหมคุณผู้ชมผมได้ขอบขนมปังสวยๆโอเคจากนั้นเราก็หั่นเป็น ชิ้นๆตามชอบนะครับผมพยายามให้ชิ้นมัน เท่าๆกันนิดนึง ผมดูหน้าตัดก่อน ประมาณนี้ เป็นชิ้นเต๋าๆไปเลยครับ โอเค ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เราได้ ชิ้นครูตรงที่ต้องการแล้วค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับเดี๋ยวพอเราเอาไป คลุกกับเนยแล้วอ่ะมันจะ ขอบมันจะกรุบๆนะได้สีเหลืองทองโอเคประมาณนี้ทำให้ครบครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกัน โอเคครับคุณผู้ชมขึ้นเตาเลยนะฮะแนะนำเป็นกระทะเทฟลอนนะครับหลังจากนั้นก็วอร์มกระทะนิดนึงไม่ต้องให้ร้อนจัดมากนะครับเดี๋ยวจะไหม้ซะแล้วผมก็เอา เนยครับ ลงไปเลย นะครับที่คุณผู้ชมต้องทำนะครับก็คือร่อนเนยไปทั่วๆนี่กระทะมันเริ่มร้อนแล้วผมหรี่ไฟ นะครับให้เนยมันเคลือบกระทะไว้นะครับ คือนึกภาพตามนะครับก็คือพอเนยเคลือบกระทะปุ๊บร้อนพอประมาณแล้วเราก็เอาขนมปังลงไป ให้เขาซึมเข้าไปด้วยให้เนยซึมเข้าขนมปังด้วยแล้วก็ความร้อนจะทำให้ ขนมปังมันกรุบนะครับเราก็ต้องการให้กรอบแค่ไหนนี่แล้วแต่ใจคุณผู้ชมเลยนะฮะอันนี้เป็นโฮมเมดครูตอง ก็เอาลงเลย เห็นไหมคุณผู้ชมสี นี่ผมเริ่มเร่งไฟขึ้นมานิดนึง เพิ่มเนยลงไปอีกหน่อย ที่คุณผู้ชมต้องระวังนะครับก็คืออย่าเพลินนะเพราะว่าเราปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งตอนนี้ อาจจะแบบ ความร้อนมันยังไม่พอนะเพราะขนมปังมันก็มีความชื้นด้วยนะครับมันก็ยังไม่แห้งดังนั้นมันก็แค่เนยละลายซึมเข้าไปคุณผู้ชมอาจจะแบบ ชะล่าใจได้แต่อย่าชะล่าใจนะพอมันถึงจุดที่เขาเริ่มแห้งความชื้นระเหยออกแล้วเนี่ยทีเนี้ย มันจะไหม้เร็วเทคนิคของผมนะถ้าต้องการให้เนยมันละลายอย่าง เรียกว่าอะไรอะ เท่ากันแล้วก็เคลือบเหมือนตอนครั้งแรกที่ลงง่ายมากคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็เทขนมปังออกก่อนดิ ฮะแล้วก็ลงเนยใหม่เท่านั้นเองนะครับมันก็จะทำให้ ขนมปังเราได้เนยเคลือบทั่วๆกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมทำเมื่อกี้บางทีมันก็ออกแนว รีบอะช่วยนิดนึงก็คือให้มันละลายแล้วก็ซึมแต่อันนั้นแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะคือผมรู้ว่าผมสามารถควบคุมมันได้มันก็โอเคแต่ว่า ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากเสี่ยงก็เนี่ยครับเทออกก่อนแล้วก็ละลายเนยใหม่อย่างเงี้ย เราก็จะได้เนยแบบหอมๆที่เราต้องการนะครับเพราะเนยเนี่ยเวลาเขาเอามาคั่วกับไฟอย่างเงี้ย เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับอันนั้นรายละเอียดค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าอ่ะละลายแล้วเราก็ลงใหม่ดิ ประมาณนี้ นะครับ เขี่ยให้เขาสัมผัส ทั่วๆไฟผมใช้ไฟปานกลางค่อนอ่อนอย่าไปแรงมากคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไหม้เสียของซะเปล่าๆนะครับประมาณนี้ก็ให้เนยมัน เคลือบ โอเคเดี๋ยวพอได้แล้วผมจะให้คุณผู้ชมดูว่าหน้าตาสีสันจะสวยงามขนาดไหน โอเคครับคุณผู้ชมดูสีนะประมาณนี้อันนี้จริงๆมันค่อนข้างจะเป็นแบบบราวน์เข้มมาเลยอ่ะกี้ผมแอบเผลอนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันเข้มแต่มันไม่ได้ไหม้นะไม่ได้ใกล้เคียงว่าจะไหม้เลยด้วยหอมมากแต่ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันเข้มไปก็อ่อนกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับก็อันนี้ผมคั่วจนเขาก็เริ่มแห้งแล้ว นะดูสิไม่ยอมเข้าปากตัดนะอันนี้ตัดนะ <laughs> คุณผู้ชมเดี๋ยว เห็นไหมโฮมเมดหอมอร่อย แล้วมันก็จะไม่ได้แห้งแกรกด้วยมันยังมีความนุ่มความชื้นๆเล็กๆอยู่ข้างในนะครับวิธีก็คือคุณผู้ชมก็ เอาไปซับใน ทิชชู่นิดหน่อย นะครับให้เขาดูดความชื้นออกไปสักพักหนึ่ง นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ในที่โปร่งๆสักแป๊บหนึ่งในครัวนั่นแหละอุณหภูมิห้องนะครับให้ความชื้นเขาระเหยออกเพราะตอนนี้เขามีความร้อนมันจะคายความชื้นออกนะครับมันจะกรุบขึ้นอีกนิดนึงหรืออาจจะพอสมควรนะครับอยู่ที่ความร้อนเนี่ยเห็นไหม มันจะเริ่มแข็งแล้ว เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจัดโชว์กันเลยคุณผู้ชมโฮมเมดครูตอง บะ โอเคครับคุณผู้ชมจัดเรียงให้สวย ได้ประมาณนี้ <laughs> ก็ ง่ายๆนิดเดียวครับเมนูนี้ผมแนะนำคุณผู้ชมมันง่ายนะครับแต่ว่าประโยชน์ของเขาจริงๆนะคุณผู้ชมผมจะบอกว่าใครจะไปรู้ครับบางทีที่บ้านคุณผู้ชมอาจจะมีขนมปังเหลือเยอะมากนะครับผมแนะนำเอามาทำอย่างเงี้ยมันได้ประโยชน์ดีแทนที่เราจะแบบ กินแบบ เรียกว่าไงอ่ะกินแบบขอไปทีบางทีก็กินไปอย่างนั้นแต่ว่าอันนี้เรามาเพิ่มมูลค่าเพิ่มรสชาติให้มันอร่อยดูดีแล้วก็เป็นการยืดอายุของได้ด้วยนะฮะขนมปังสมมติว่ามันจะหมดอายุสักประมาณพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยพอคุณผู้ชมทำเป็นครูตองแล้วมันอยู่ได้เป็นอาทิตย์แน่ๆนะครับแล้วก็ผมว่า มันกินง่ายกว่าเดิมด้วยนะครับอย่าลืมลองทำดูครับเสร็จเรียบร้อย โฮมเมดครูตอง